มัน stream เมื่อกี้ stream กู bug แน่นอนเลยคนดู เออมัน bug เว้ย ผมเห็นคนดู28คน เดี๋ยวไปงัดบ้านดีกว่านี้ โอ้ทำไมเวลากูเซ็ต อย่างเงี้ยคือมันอยู่ตรงนู้นคือแบบ ไม่ล็อกทำเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย ยิงตัวล้วงมาก่อนยิงตัวล้วงมาก่อน
มึงฆ่าตัวล้วงก่อนนะฆ่าตัวล้วงก่อนนะฆ่าตัวล้วงก่อนนะ
ฆ่าตัวล้วงก่อนฆ่าตัวล้วงก่อน
บอกเพื่อนเอาตัวล้วงก่อนบอกเพื่อนตัวล้วงก่อน
ช่วยเพื่อนตรงกลางด้วย
ตัวลงตายตัวลงตาย
ล้มล้ม
ตัวล้วงมีตัวนึงมีตัวนึง
เอาตัวหลังเอาตัวหลังเอาตัวหลัง
ลบหน่อย
อันนี้ตัวหลัง
พี่เกตยิงไหนพี่ผมล้ม
โดนขวา
ชุบไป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 ชุบ
เพื่อนโดนเพื่อนโดน
ล้มล้มล้มปืนขวาขวาสุดปืนขวาสุด
ตอมอยู่ตรงไหนอะแป๊บนึงนะ
ช่วยเพื่อนข้างหน้าหน่อย
โอเคโอเคเห็นละเห็นละรอแป๊บนึงนะ
แบ็คระวังขบวน
ไม่ตายนะไม่ตายนะไม่ตายนะ
กูล้มแบ็ค
ตรงไหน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 
ไม่ตาย
ไม่ตายกูไม่ตายเอ้ยพี่โดนล้วง
ชุบชุบชุบ
ล้วง
สวยสวยมีคนชุบคนชุบ
กลับมาเมื่อไม่ตายมึงกลับมามึงกลับมามาตรงเบงมาตรงเบงมึงกลับมาตรงเบง
พี่หยิบได้ป่ะหยิบป่ะกดแคน
ได้ได้เราแป๊บนึงไม่ตายไม่ตายไม่ตายพี่ไม่ตายพี่ล้ม
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายเล่นไป
เฮ้ยดูโอเคโอเคพี่โก้โดนซ้ำโดนซ้ำอยู่โดนซ้ำอยู่
ขออีกเม็ดนึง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 ไอ้เบนขออีกเม็ดนึง
มานี่แบ็คมานี่มา
ผมล้มอยู่ผมล้มอยู่
วิ่งไปกดปืนขวาหน่อยดิ
เดี๋ยวอ้อมให้เดี๋ยวอ้อมให้
ปืนขวาไอ้ล้อขวามือมึงอะ
ล่วงล่วงสองล้ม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 
ลงนะลงนะลงนะ
มาเล่นตัวนี้มาเล่นตัวนี้มาเล่นตัวนี้
กดเลยกดขาดเลยกดขาดเลยกดขาดเลย ตาย
ปืนหัวห้าลง
ไอ้เค้กตายเค้กศพจมไอ้เค้กศพจม
นี่ผมมาตัวนี้เปลี่ยนไม้
กดไว้กดไว้กดไว้เลย
เค้กศพจมไหมเค้กศพ
ตาย
สวย
พี่โดมหลังเข้าพี่โดมหลังเข้า
ล้ม
โกโกเล่นโกเล่นเล่นให้ฟีดให้ฟีดให้ฟีดให้
มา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 กูเล่นให้ตรงกลางกูเล่นให้มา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 
ตาย
ชุบเบงหน่อยชุบเบงหน่อย
สามดีสามดีสามดีกูซ้ำเองตอน
พี่เปลี่ยนมีดคนหนึ่งเขาน่าชุบ
ตาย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 
ตายสองตายสองแล้วพี่ตายสองแล้ว
สองตัวกดไว้
เอ้ยตัวเดียวตัวเดียวซ้ำขอคนเดียวขอคนเดียวขอคนเดียวซ้ำ
โอ้โหกูซ้ำตายหาหมดเลย
มาปิดกัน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 มามามา
มึงยัดตัวเกิดกูไอชนลุมยัดตัวเกิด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 
เกิดต้องยิงตัวเกิดต้องยิง
เฮ้ย
สวยสวยสวย
ไม่พี่เปลี่ยนปืนได้ปะผมไม่มีกระสุนอะ
ไอ้ซ้ำไปซ้ำเลย
ไม่ตายไปเลย
ตายพี่ตาย
สวย
ซ้ำให้ซ้ำให้ซ้ำให้
ขึ้นบนขึ้นบนลงล่างลงล่างลง
เดี๋ยวเราซ้ำให้ซ้ำให้ซ้ำให้
ย้ายเขาถึง
โกสามโกสาม
พี่นะยาวๆเลยยาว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 เลยนะ
ตายปะเอามีดเบิร์ดก็ได้นะพี่พิมสนับต่อยดิ
ไม่ตายยังไม่ตาย
ได้มีดเบิร์ดมีดเบิร์ดได้มีดเบิร์ดได้
ปล่อยเลยปล่อยเลยไม่ต้องยิงแล้วไม่ต้องยิงแล้วปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
เอามีดเข้าเลยมีดเข้าเลยมีดเข้าเลย
เอาเลยนัวเลยนัวเลย
ระวังตาย
ยัดเลยยัดเลยตายแล้ว
ตายกูจะตายตายปะ
ตายแล้วตายแล้ว
ได้เล่นถือว่ากูได้เล่นครับ กระสุนวิ่งไปสองนัดเฮ้ยใครยิงกู แม่งทุกไม้อะกูออกแม่งทุกไม้ทุกอาวุธ ตีตายได้ไงไม่รู้507ครับ
1220ครับ
ครับ527ใช่ไหม
507ครับ <laughs> กูตีคนมั่ว ขอบคุณครับ ตีคนมั่ว ท่าเหี้ยอะไรวะน่ะเมื่อกี้พี่เขาตายได้ไงวะ
พี่ไหล
ไอติมไปไหนอะ
นั่งเก็บอยู่
อ๋อมองไม่เห็นเลย ไอติมภาพมันดูไม่ทะลุมันโดนโกงแต่มันทะลุนะเว้ยเนาะ
ใช่
มึงเชื่ออะไรในปืนหลังพี่ยังล่ะอะไร
คนยิงข้างใน
ผมมาไว้ใจพี่ล็อกตลอดแหละเอาง่ายๆนะ
มึงเลียเก่งนี่มึงเลีย
เอาง่ายๆเลยเอาพี่ล็อกผมไม่ได้เอาง่ายๆวันเนี้ยผมเห็นพี่ถือปืนบอก3ในเบลก็รู้เลยว่าได้ airdrop เอาง่ายๆเลย
ผมมาอยู่ประตูเล็กเนี่ยยิงฟรีจัดอะ
นั่งแต่ปืนบวก5เลยอะ ปืนบวก5มันยิงไกลจังวะพี่
ไอ้โกรธมันรอเนี่ยไอ้เล็กไงเนี่ย
เออใช่ใช่ใช่ปล่อยกู้ไหมล่ะ
รออะไรพี่เพิ่งให้เอ็มกู้ไปเขาไปเล่นตอรี่เนี่ย
เมื่อกี้กูตีไม้ที่อะไรของกูวะมันคิดได้ไงวะคนดูเขากูถามหน่อยดิ <laughs> มันคิดได้ไงวะ ใครเห็นก็ว่าไม่ตายแต่กูตีตายได้ไงกูโคตรฟุกเลย ไอ้เหี้ยล็อก ปืนขวาไม่งไอ้ล็อกก็มอง
ตีไหนบวกมั่ง
กูไม่เห็นกูโฟกัสปืนบวก5อยู่เมื่อกี้
ตีไหนนะ ไอพัน